สวัสดีครับ อยู่ในช่องหนุ่มเมืองมน เจ โอ ทู Official นะครับ
เลยถ่ายบรรยากาศนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ผมพาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่กับเสี่ยเอ็มนะครับ เสี่ยเอ็มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังไงฝากช่องหนุ่มเมืองมน เจ โอ ทู Official ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
สองอย่างก่อน
หนุ่มเมืองมน เจ โอ ทู Official
หนุ่มเมืองมน เจ โอ ทู ครับพี่น้องฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
ในรับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมพาพี่น้องเบิ่งเวทีเลย
ครับผม เดี๋ยวผมมาโอเค ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ กำลังเริ่มนะครับ อู้ยแสงไฟ เนี่ยเวทีมาช้านะครับ วันนี้ทางไกลเดินทางไกล อันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะครับ วันนี้ผมอยู่หลังเวทีนะครับ ชุดสวยงามนะครับกำลังเตรียม มาช้านิดนึงนะครับพอดีทางไกลนะครับ เดินทางไกลจากปราจีนบุรีนะครับ อันนี้มือกลองนะครับ มือกลองสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม กินข้าวครับ
เป็นยังไงกินข้าวยัง
นะครับกำลังนั่งกินครั้บ
โอ ตามสบายเด้อ อันนี้บ้านอ้ายเด้อล่ะบ้านอ้ายเด้อ
ว้าว ครับผม
โอเค เจ โอ ทู นะครับ
อืม
มาเด้อครับ ฝนมาตกเลยมื้อนี้นะครับท้องฟ้า ปลอดโปร่งนะครับ ไม่มีฝนนะครับ สถานที่ดีมากนะครับ ดีนะครับ เงาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรครับเนี่ย
เจทู หนุ่มเมืองมน เจ ทู Official
อ๋อเจ โอ ทู โอเคเลยครับโอเคเลย
วันนี้วิ่งตามมาอยู่ตามไม่ทัน้
โอ
อ๋อ
ครับ
แต่มาช้าเนาะ แต่ว่าพี่มาตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่
โจจนกว่าจะลงมาจากเขาปักธงชัยได้จนกว่าจะ
ใช่ใช่
จนกว่าจะเก็บเวทีเสร็จ
เพราะพี่มามาเจอพ่อยุทธพ่ออะไรตอนพี่มา
ใช่ครับจนกว่าจะทำอะไรเสร็จก็โอ้
อ่า
ก็
ที่แรก
หนักอยู่ครับ
เออพี่ก็มาแต่ชลบุรีอ่ะ
ใช่
ก็ตามมานะ
ทีมงานเราก็หนักอยู่
หนักหนัก
แต่ว่ามันยังไงเนาะ
เพราะว่าเลิกตีห้าด้วยเมื่อคืนใช่ไหมตีห้า
ตีห้า
เออ
กลับหกโมงเช้า
กลับหกโมงเช้าแล้วก็เวทีอ่ะเห็นไหมล่ะ
เมื่อเช้าเนี่ย ใช่ครับ
ใช่
ทีทีก็
กินข้าวยังน้องกินข้าวยัง
กินแล้วครับผมกินเล็กๆน้อยๆก็
เหรอ อืม
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
พี่รถพี่จอดอยู่กับพี่ขมอดนะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นใช่ไหมตรงข้างหลังใช่ไหมโอเคเลยครับโอเค
อยู่ ใช่ใช่อยู่ข้างหลังนะเจอกันนะ
เห็นเสี่ยเอ็มยังครับเนี่ย
น้องนะ ฮะ
เห็นเสี่ยเอ็มยังครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมโอเคครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยว
เจอกันแล้วเจอแล้วโอเค โอเคครับสวัสดีครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ร้านค้านะครับ ครับประมาณนี้ครับ สนุกแน่นอนนะครับวันนี้สนุกครับคนเยอะนะครับวันนี้
เออ เออไล่เอาโหลด
ฝนไม่ตกนะครับ มาล้างตา ไฟล้างตานะครับวันนี้นะครับ ชุดก่อนเดือนที่แล้ว สองเดือนที่แล้วฝนตกนะครับ แม่ค้าครับ ขายได้ดีนะครับ ครับผม วันนี้พี่รักษาความสงบก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อยู่อะไรอยู่มันจะได้เหรอ แต่เขาเฮ็ดจังได๋เขาก็ต้องทัน
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
เฮ็ดครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่วุฒิกรนะครับหามเสมอนะครับผู้จัดนะครับ
แม่นครับ
ครับผม ยังไงพี่ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
เออ
ว่าวันนี้เป็นยังไงครับ คนจะเยอะไหม
วันนี้อากาศดี อากาศดี
นะครับ
ฝนบ่ตก
ครับ
อืม มาซอยกันหลายๆเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ ผมมาจากชลบุรีนะครับพี่ผมมาช่วยผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เขา
<laughs> เออเออดีดีดี
เขาต้องซื้อไว้เขาบ่นี่
นะครับ งานก็งานกุศลครึ่งหนึ่งผมว่า
เออเอาให้บุญ
งานกุศลใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่
งานเป็นงานกุศลหารายได้สร้างพระพุทธเมตตามหาบารมี
หาสร้างครับ ครับ
สร้างไปได้จักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
นี่ ครับ
ขาดเงินขาดปัจจัยในการสร้าง
ครับ
ก็เลยต้องหารายได้แบบแบบนี้
ครับ ครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับ
แม่น
ผู้นำตัวตัวจริงนะครับ ตัวแท้นะครับ คนแท้นะครับ สร้างคนสร้างงานสร้างอุดมการณ์ทุกอย่างนะครับ ผู้ใหญ่
เขาก็บ้านเขาเขาแบบเที่ยงยัง
ผู้ใหญ่วุฒิกรนะครับหานเสมอนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมครับผมครับผม
เออกันนั่นล่ะ
พี่ผมขออนุญาตนะครับ
มันก็ตั้งแต่รอบคุณตั้งคุณตกคุณเนาะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะตามสบายนะครับพี่
ไปไล่ไปเรื่อยๆพี่น้องจะได้ออกมาหลายๆ
ครับ ก็เชิญนะครับ เชิญนะครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศโล่งนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ อะไรนะเกษตรเกษตรอะไรนะ
เกษตรน้อยตามรอยพ่อครับผม
เกษตรน้อยตามรอยพ่อนี่นะครับ ตัวจริงนะครับ เนี่ย ยกมือว่า
ตัวจริงเสียงจริง
ครับเสียงจริง
ครับผม
พี่ก็ฝากกล้องฝากฝากช่องหนุ่มเมืองมน JO2 Official ด้วยนะ
ครับผม
โอเค เมื่อไหร่ก็ฝากเนี่ยพี่ไลฟ์สดให้ ทำหน้าที่นะพี่นะ โอเคครับ หาเงินเข้างานกุศลเรา ครับผม ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเกษตรนะทำไปเรื่อย ยี่หล่ามาแล้วล่ะครับ
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้นต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง
เจ๊
พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าฟุก
คลิปแล้ว
ล้มลุก
อันนึงถ้าไอ้ที่พาณิชย์
คุกคลานนานป
แต่ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์หรือ
ี
ไลฟ์สดแล้วป่ะ
จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยัน
เพราะว่าเดี๋ยวเทคซาวต้องลงแหม
คนร่วมยินดี
เจโจตัวอะไร
ยิ้มบ่เต็มที่
เจตัวตัวเดียวกัน
ย้อนบ่มีพ่อ
แต่บ้านผม
ร่วมดีใจ
หนูอยู่หนองหงส์นี่
เป็นจังใด
อ๋อ
ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
เออ
ผมอยู่อะไรเนี่ย
ดี เอ็น เอจากพ่อ
รถไกลหนูแว้นมาจากบ้านนี่นี่
ส่งต่อ มาให้ลูกชาย
เรา
พ่อเป็นคนสร้าง
ไม่รู้กัน
ลูกเป็นคนสู้จน
ไลฟ์สดยังไลฟ์สดใช่ไหม
ฮอดจุดหมา
ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ว่าหนู
อ๋อโอเคไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดแล้ว
ย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัย
ยัง
ได้เท่าไหร่ล่ะ
แล้วพ่อบ่อยู่
แปด
หมายถึง
ผู้เป็นทุกอย่าง
เริ่มผม
หวังแค่ลูกบ่ลำบา
เจ เนี่ยครับพอดีเจอพี่เขา
ก
ค่ะสวัสดีค่ะหมูมีเจ
คนบ้านเดียวกันสวัสดีครับ
โอ ทู Official ค่
ที่ลูก
ครับสวัสดีครับ
ะ อันนี้ก็ เจทู
เป็นพ่อ
ครับ
เหมือนกันนะคะเนาะ
เป็นหมอเป็น
หนุ่มเมืองมน เจ โอ ทู Official นะครับ
ช่อง
มาฮอดมื้อนี้
หนุ่มเมืองมนเจ โอ ทู Official นะครับ
สิ่งที่ลูกพบ
โอเคพี่น้องคะดันๆนะคะเนาะ
พ่อคงรับรู
ดันกันเด้อครับเด้อช่วยเหลือกันเด้อครับ
้ สายเลือดนัก
บ้านเดียวกันตัวนี่แม่
ครับบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
สู้ ของพ่อฝังอยู่ใน
โพดโพแล้วโพดโพแล้ว
ครับ
ดี เอ็น เอ ยามใดท้อ ดี เอ็น เอ พ่อสิโอบกอด
เอาสำนีเด้อพี่น้องเดี๋ยว
ยามใดคิดฮอด
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สายเลือดนักสู้ สิสู่ขีดในหัวใจลูกเสมอ
ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนุ่มเมืองมน เจ โอ ทู Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ